สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โปรโมชั่นมิตซูนะคะ เราอยู่กับอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton Mega Cab ในรุ่นของตัว Pro นะคะ ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ 682,000 บาท ในตัวของสีเมทัลลิกนะคะ บวกค่าสีอีก 7,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิด 330 นิวตันเมตร คันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ที่เป็นชุดสเกิร์ตนะคะจาก Rider นะคะ แล้วก็ลงแม็ก 18 สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมคันนี้นะคะ ตรงไหนที่ใส่สเกิร์ตแล้วก็ไปดูตัวของลายแม็กกันค่ะ กระจังนะคะได้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุดของ Rider นะคะ ที่เปลี่ยนทั้งกระจังหน้าแล้วก็ใส่สเกิร์ต ก็ตัวกระจังนะคะ เป็นแบบซิกซี่ที่เป็นแนวตรงนะคะ ตัดด้วยสีแดงกับสีส้มนะคะ โลโก้นะคะ เปลี่ยนนะคะเป็นสีแดงนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ดุดันนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ให้ความสวยแล้วก็ในชุดของ Rider นะคะ ชุดนี้นะคะลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับใส่เป็น cab ตัวเตี้ยนะคะของมิตซูนะคะ ตัวกันชนด้านหน้าทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ของ Rider นะคะ ไฟหน้าในรุ่นของ Pro นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แล้วก็ตัว ข้างไฟนะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวไฟนะคะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ที่อยู่ด้านบนนะคะ ตัวไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะ แม็กและยางนะคะ เดิมนะคะ ในรุ่น Pro นะคะ เป็นล้อแม็ก 15 นะคะ มีการเปลี่ยนในตัวของลายแม็กนะคะ แล้วก็ใส่ไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ 25555 R18 กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกระจกนะคะ กระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ สเกิร์ตนะคะ ทางด้านข้างนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะทำให้รถนะคะ ดูโดดเด่นนะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียม เราติดตั้งเบ้ารองมือกันรอยให้ คันนี้นะคะ เก๋พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ติดตั้งนะคะกันสาดฟิล์มก็ใส่เป็นฟิล์มของเซรามิก ด้านท้ายนะคะ ในตัว Pro นะคะ มือเปิดนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยกล้องถอยนะคะ ที่มีมาแล้วนะคะ โลโก้มิตซูเป็นโครเมียม ทางตัวอักษรนะคะไททันทางด้านซ้ายนะคะ ตัวของโปรนะคะมีกันชนท้ายมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้เอาออกนะคะ เพราะเราจะใส่สเกิร์ตนะคะ ทางด้านท้ายนะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวไฟนะคะ เป็นไฟแบบ multi-reflector ใหญ่เลยนะคะ ทำให้มองเห็นเด่นชัดนะคะ เพิ่มความปลอดภัย ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวของฝั่งผู้ขับนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยนะคะ ตัวคอนโซลนะคะเป็นดำน่านก็ยังเน้นในเรื่องของการใช้งานอยู่นะคะ แล้วก็หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ Bluetooth ก็เชื่อมต่อได้นะคะ แอร์ก็เป็นแบบหมุนนะคะ ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์มีให้ 1 จุดนะคะ ชาร์จ USB Type A มีให้ 1 จุด Type C มีให้ 1 จุด เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เบรกมือก็ยังเป็นแบบดึงนะคะ ตัวของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ 3 ก้านนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ปรับเสียงลดเสียงนะคะ หรือรับสายโทรศัพท์นะคะ อยู่ที่พวงมาลัยด้วยนะคะหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบอนาล็อก แล้วก็ตัวหนังสือใหญ่นะคะทำให้ดูง่ายเลยนะคะ กุญแจเป็นรีโมทนะคะ ระบบลื่นไถลนะคะ ในรุ่นนี้นะคะก็มีให้ เป็นไงบ้างคะ สวยหล่อไหมคะกับ Mega Cab นะคะ ในรุ่นของตัวโปรนะคะ ลูกค้านะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะของตัวรถนะคะ หรือจะเป็นรุ่นอื่นนะคะของมิตซูนะคะ ก็สอบถามทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่นมิตซูนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้เก๋ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ